ประสบอุบัติเหตุหัวใจหยุดเต้นยังไม่เท่ากับตาย CPR หรือการปั๊มหัวใจช่วยชีวิตได้เพราะ 4-10 นาทีแรกหลังหัวใจหยุดเต้นคือช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย ก่อนอื่นเมื่อเจอคนหมดสติหัวใจหยุดเต้นไม่หายใจให้ตะโกนขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยมีคนหัวใจหยุดเต้นโทรเรียก 1669 ขอเครื่อง AED ด้วยเพื่อให้รถพยาบาลหรือหน่วยกู้ชีพพร้อมเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้ามาช่วยแล้วค่อยลงมือปั๊มหัวใจ ตำแหน่งที่ต้องกดคือที่กลางอกเหนือปลายกระดูกหน้าอกขึ้นมา2นิ้วมือห้ามกดที่ซี่โครงเพราะอาจทำให้หักได้ การกดให้ใช้ส้นมือข้างที่ไม่ถนัดวางก่อนแล้วใช้ส้นมือข้างที่ถนัดวางซ้อนเอานิ้วเกี่ยวประสานกันเหยียดแขนให้ตรงโน้มตัวให้แขนตั้งฉากกับพื้นแล้วออกแรงกดให้อกยุบลงไปประมาณ2นิ้วหรือ5เซนติเมตร กดให้ได้100ถึง120ครั้งต่อนาทีควรมีหลายคนผลัดกันเพราะใช้แรงมาก ก่อนเปลี่ยนมือต้องให้สัญญาณกันเพื่อความต่อเนื่อง ไม่ต้องเป่าปากผายปอดปั๊มอย่างเดียวพอทำไปจนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาช่วยเรียกไม่ตื่นไม่หายใจหัวใจไม่เต้นโทร1669ขอเครื่อง AED รีบทำ CPR ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.